สำหรับคนที่กำลังหา Sugar Bomb ใน Fallout New Vegas นะครับ นี่ภารกิจ Come Fly with me ใช่ไหมสามชิ้น จุดที่เราจะหาได้ง่ายที่สุดก็คือ มาที่เมือง โนแวค นี่ตรงนี้เลย บนบนหน่อย แถวสะพานตรงรูปปั้นไดโนเสาร์ เราก็ไปในข้างในเลย เออ นี่มาคุยกับคนขาย คุยกับคลิฟบิสโก
Welcome back. Can I
เขาถามเรา เออ แล้วก็บอกว่า อืม เราจะ มาขอดูของหน่อย
Sure thing. Have a look.
ปรากฏว่าสิ่งที่เราตามหาอยู่ในเมนูเอียด นี่ครับ Sugar Bomb ในราคา ห้า caps เราก็ซื้อมาเลย สามชิ้น โอเค แค่นี้ นี่ หาที่นี่ได้ง่ายที่สุด ตามนั้นก็
Come back soon.
ถ้ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกสรรพสิ่งที่มันทำให้คนทำคลิปมีกำลังใจ